สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรวิธีทำเส้นลอดช่องสิงคโปร์ บอกละเอียดทุกขั้นตอน เป็นสูตรที่ทำง่ายมากค่ะ สำหรับมือใหม่ก็ทำได้ ดูจบคลิปสามารถทำกินทำขายได้เลยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ต่อไปก็ตั้งหม้อจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไป ใบเตยมัดใส่ลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรง จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปผสมกับแป้งมันที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็ทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลาง จะได้สะดวกง่ายต่อการผสมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำที่ร้อนจัดที่เราต้มเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปผสม เราก็จะใส่ลงไปหมดทีเดียวเลยนะคะ หรือในขั้นตอนนี้ถ้าใครที่ทำยังไม่ชำนาญ หรือไม่มีเครื่องตวงนะคะ ก็สามารถทยอยใส่ลงไปผสมได้ค่ะ ที่สำคัญในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เป็นน้ำที่ร้อนจัดเท่านั้นนะคะ อย่าใช้เป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นในการผสมนะ เพราะจะทำให้ตัวแป้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไม้พายคนผสมแป้งไปก่อนนะ เพราะแป้งยังมีลักษณะที่ร้อนอยู่ค่ะ พอแป้งเริ่มอุ่นเราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดค่ะ ถ้าในขั้นตอนที่เรานวดแป้ง ตัวแป้งมีลักษณะที่แห้งเกินไป ก็สามารถทยอยเติมน้ำร้อนจัดลงไปผสมได้ค่ะ ย้ำนะคะ จะต้องใช้เป็นน้ำที่ร้อนจัดเท่านั้น อย่าใช้เป็นน้ำอุ่นหรือน้ำเปล่าธรรมดานะ เพราะจะทำให้ตัวแป้งไม่จับตัวกันค่ะ หรือในขั้นตอนที่เรานวดแป้ง ตัวแป้งมีลักษณะที่แฉะเกินไป ก็สามารถทยอยเติมแป้งมันลงไปผสมได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะประมาณนี้เลยนะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้ 20 นาที เพื่อให้แป้งของเราได้อิ่มน้ำค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็จะนำถุงมาคลุมไว้ด้วยนะคะ เพื่อกันตัวแป้งแห้ง พอพักแป้งครบเวลาเราก็จะนำแป้งของเราออกมานวดอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้แป้งได้คลายตัวนะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลานวดนานค่ะ นวดพอให้แป้งคลายตัวก็พอ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาตัดแบ่งให้ได้4ส่วน เพราะในวันนี้เราจะทำ4สีค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้แป้งมันโรยที่เขียงบางๆด้วยนะคะ เพื่อกันตัวแป้งติดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดแบ่งแป้งให้ได้4ส่วน พอตัดแบ่งแป้งเสร็จเราก็จะมาเริ่มผสมสีกันเลยค่ะ สีแรกที่ใช้เราใช้เป็นสีม่วงนะ ความเข้มอ่อนของสีก็ปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ พอใส่สีลงไปเสร็จเราก็จะนวดผสมให้เข้ากันดี พอนวดเสร็จเราก็จะได้แป้งประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นก็พักไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะไปทำสีอื่นต่อกันเลยค่ะ สีต่อไปใช้เป็นสีผสมอาหารก็ใช้เป็นสีฟ้า เสร็จแล้วเราก็จะนวดผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ นวดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะพักไว้แล้วก็ไปทำสีอื่นต่อกันเลยค่ะ สีต่อไปเราก็จะใช้เป็นสีส้มแดงค่ะ ความเข้มอ่อนของสีอันนี้ก็ปรับได้ตามความชอบเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะนวดผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งครบทุกสีแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาดึงตัวแป้งให้ดูกันนะ ตัวแป้งที่ใช้ได้ค่ะ ก็จะยืดหยุ่นง่าย ไม่ขาดง่ายแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นบางค่ะ ก่อนที่เราจะนำแป้งลงไปรีด แนะนำให้โรยแป้งมันด้วยนะคะ เพื่อกันแป้งติดภาชนะค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาคลึงให้เป็นรูปทรงกระบอก เวลารีดจะได้รีดง่ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้รีดแป้งให้เป็นลักษณะแผ่นบาง ส่วนความหนาบางนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ เราจะใช้ความหนาบางอยู่ที่ 1 มิลค่ะ พอรีดแป้งได้ความหนาบางตามต้องการ เราก็จะพับแป้งเข้าหากันค่ะ จากนั้นก็พักไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งชิ้นใหม่มาทำต่อค่ะ ต่อไปเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะนำแป้งมันมาโรยที่ภาชนะบางๆ เพื่อกันตัวแป้งติดนะ จากนั้นก็คลึงให้เป็นลักษณะทรงกระบอก พอคลึงแป้งได้รูปทรงกระบอกแล้วนะคะ เราก็จะรีดแป้งให้เป็นแผ่นบาง ส่วนความหนาบางก็ให้เรารีดได้ตามต้องการเลยนะคะ ใครชอบแผ่นหนาแผ่นบางประมาณไหนก็รีดได้ตามความชอบเลยค่ะ พอรีดความหนาบางได้ตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะพับเก็บไว้ จากนั้นก็ทำไปจนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ พอรีดแป้งเสร็จเราก็จะนำแป้งมาหั่นให้เป็นเส้นค่ะ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำแป้งมันมาทาที่มีดด้วยนะ เพื่อกันตัวแป้งติดค่ะ ในขั้นตอนนี้จะต้องใช้แป้งมันเยอะหน่อยนะคะ เส้นแป้งจะได้ไม่ติดกันค่ะ ในส่วนของเส้นแป้ง อันนี้ก็หั่นได้ตามความชอบเลยค่ะ ใครชอบเส้นเล็กใหญ่ประมาณไหนก็หั่นได้ตามความชอบเลยนะ แต่ถ้าให้เราแนะนำให้หั่นเป็นเส้นเล็กจะดีที่สุดค่ะ เพราะเวลาทานจะได้ทานง่าย และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ ในขั้นตอนการหั่นเส้นแป้ง อย่าหั่นเส้นยาวเกินไปนะคะ เพราะเวลาทานจะทานยาก พอหั่นแป้งเสร็จเราก็จะนำแป้งมันมาโรยด้วยนะคะ จากนั้นก็คลุกผสมให้เข้ากันดี ถ้าในขั้นตอนนี้สังเกตว่าเส้นแป้งติดกันก็ให้แกะแยกออกจากกันนะ เพราะตอนที่เรานำไปต้มเส้นแป้งจะได้ไม่ติดกันค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะหั่นเส้นแป้งของเราจนกว่าจะหมดนะคะ โดยในขั้นตอนการหั่นก็ให้เราหั่นเหมือนเดิมนะ ขนาดเส้นจะต้องให้ใกล้เคียงกันค่ะ เพราะตอนที่เรานำไปต้มเส้นแป้งของเราจะได้สุกพร้อมกัน และอีกหนึ่งอย่างนะคะ อย่าลืมใช้แป้งมันโรยด้วยนะ ตอนที่เราหั่นแป้งเสร็จ เส้นแป้งจะได้ไม่ติดกันค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำเส้นลอดช่องสิงคโปร์ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนวิธีการทำเราก็ได้อธิบายอย่างละเอียดในคลิปแล้วค่ะ ส่วนวิธีเก็บรักษานะคะ ก็เก็บใส่ถุงร้อน จากนั้นก็รัดหนังยางให้แน่นค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ก็จะสามารถเก็บได้ 1 เดือนค่ะ หรือใครที่อยากเก็บไว้ทานนานๆนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นช่องฟรีซก็จะสามารถเก็บได้ 1 ปีค่ะ พอจะนำออกมาทานก็พักเส้นไว้ให้คลายตัว พอตัวเส้นคลายตัวดีแล้ว เราก็ค่อยนำมาต้มค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ